ฮัลโหลคิวจีปีปีปีสวัสดีค่ะหันหน้ามาสิหันหน้ามาทางนี้เดนเย่ไปถ่ายวิดีโอเถอะน่ารักอ่ะบายบาย want จ้าอลิเซียเห็นไหมอินมาใส่มาลายยูไม่เห็นนะอลิเซียยูดูถ่ายไปเลยส่มาลียนสแ่ don't know where are I'm telling you a k a l i to เซลีถ่ายเยอะถ่ายรูปมันด้วยเซลีรูปมันกันหันหน้ามาเซลีถ่ายรูปมันด้วยเซลีถ่ายรูปมันเอาแต่รูป a minute a minute a minute i give away a okay mess. yeah <laughs> they're beautiful คุณได้ยินเขาพูด n หม e ่คิงเไมคะนะีมาหลายรอบก็ไม่เบื่อชไ่เบื่อนะชอบดวไอ้พวกนี้แก่แล้วมั้งก็เลยเป็นไปทั่ว อ้ยน่ะเลลีกำลังบินน่ะได้มั้งไหมน้าแล้วพอซูมถ่ายวิดีโอปุ๊บไม่ได้เรื่องเซลิเซนบ์อะไรนี่ ukiigeja engae unaenda kidogo kitu 200m ivo kushoto wa mitisimelalao What are you coming from Us. You work from the morning till? No, no, right midnight? I'm going home. I'm really? Going home. I'm going to sleep. I'll see you tomorrow in the morning. You say you're going to jump? Someone is, ju I hired someone to jump for you. <laughs> okay? <laughs> okay?